สวัสดีครับ วันนี้พามาดูล็อกเล็กนะครับ ล็อกกี้ คันนี้เป็น ล็อกเล็ก วางเครื่องร้อยแปดห้าเลยนะ <coughs> หัวเป็นหัวนอก อันนี้เป็นหัวนอกแล้วใช่ไหม เป็นหัวประตูข้าอ่อน รุ่นกระจกย้อยนี่หัวตัวท็อปๆแล้วดิ
มันเป็นไฟฟ้าเป็นขาวกระจกไฟฟ้า
อ่าเป็น ไฟฟ้า แล้วเดี๋ยว ดูรอบรถหน่อยครับ <coughs> ยางล้อแม็ก ข้างลมเป็นจิฟฟี่นะครับ มีกล้องเครื่องมือ สภาพเดิมๆสมบูรณ์ ช่วงล่างใหญ่ล็อกเหล็กช่วงล่างใหญ่ ช่วงล่างใหญ่ ช่วงล่างล็อกใหญ่ เผาโบกี้ แท่นแท่นนะของนอก การลูกมากเป็นเลี่ยมๆอย่างเงี้ย คัสซีก็ยังเลี่ยมอยู่นะ สวยๆเดิมๆ มีท่อสามปาก <coughs> คัสซีก็ยัง เลี่ยมถือว่าเลี่ยมแบบล็อกเล็ก ได้อย่างงี้ก็ดีแล้ว ก็มีผู้มีพองบ้างนิดหน่อย ก็เจ้าของก็รักษาไว้ดีครับ รอแล้ววันนี้ ล็อกเล็ก FVZ เดี๋ยวที่มันแช่หน่อยถ่ายลำบาก ถ่ายเห็นหน้าหน่อย ลูกชิ้น ลูกพี่ เปิด เปิดดูได้ เดี๋ยวเปิดให้ลูกพี่เปิดดูภายในฮะ นี่มาซื้อที่ไหนลูกค้ามาซื้อที่ ดูภายในว่าเก่งไหม
ภายในเดิมๆ
<laughs> กระจกนี้ข้องนอกแถมหรือว่าข้องไทย กระจกไทยกระจกนอก
โชคไทย
กระจกเหล็กนะ เอาแทบแทบแทบฟ้านี่เป็นเมื่อก่อนเป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้า
แต่พี่ใช้ไฟฟ้าอยู่ป่ะ
ไม่สลิงขาด
สลิงคาดไปแล้ว <laughs> หัวไล่ปีแล้วนะ
กระจกแทบโกนแน่นอน
ก็หัวก็ยังถ้วยถ้วยเดิมๆอยู่นะ มีหัวเกียร์ด้วย หน้ารถ ขึ้นไปดูได้ได้ป่ะ
ได้ได้เลย
ครับมีตังมีอะไรอยู่รถมาเดี๋ยวตังให้ <laughs> เดี๋ยวตังให้เดี๋ยวทม <laughs> ยุ่งอีก นี่ครับ เออ หน้ารถ มีพระด้วยครับคนไทยเรา ศาสนาพุทธ <laughs> แล้วหน้ารถก็ประมาณนี้ครับ แทบแทบสายอะไฟฟ้าใช้ได้ป่ะ
ได้จะได้
แทบแทบสายไฟฟ้าใช้ได้อยู่ ก็สวยๆ ไม่ขึ้นไหมครับ
ไม่ขึ้น
เสียงก็ยังฮึดๆดีครับ ความร้อนก็ไม่ขึ้น โอเคครับ มี ไม่รู้เขามีวิทยุอะไรเนี่ย ก็สวยครับถือว่าเรียบอยู่ นี่ก็เป็นครอบเลส พวกพวกนี้น่าจะเป็นงานไทยใช่ป่ะของไทย ก็ถือว่าสวยครับ ก็เป็นล็อกเล็กที่สวยคันหนึ่งครับ เสียงท้อก็พอดีนะคันนี้ พลิกข้อสักบึ้นๆหน่อยดิ แม่ ท้อจะปัดๆอยู่เลยครับ <laughs> ลั่นๆเลย โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ